สวัสดีครับผม วันนี้ รู้สึกตื่นเต้นมากครับผม ได้รุ่น Forza 350 ปีล่าสุดครับผม อุ้ย แสงอาจจะจ้าหน่อยนะครับผม โดนแดดครับผม กว่าจะได้มาครับผม อุ้ย แต่ก่อนจอนนานครับเดี๋ยวนี้ ได้เลยครับผม ออกมาเยอะแล้วครับ Forza เจ้า Forza 350 ครับ ออกมาได้1 วันเองครับผม โอ้ย ป้าย เดิมๆครับผม เดี๋ยวแต่งอีกทีนะครับผม ขี่เดิมไปก่อนเนาะ ไม่ใช่ดีกว่าเดินนะครับผม ยอมเดินดีกว่า แต่งครับผม โอ้ย จอดในบ้านครับ สวยครับผม มืดนะครับผมย้อนแสง อันนี้น้องครับผม นี่น้องยังอยู่ น้องมาหาพี่ครับวันนี้ ปี19ครับผม PTX 150 ปี19วันนี้มาหาพี่ครับผม <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม กินคู่กันอยู่กับพี่ นะจ๊ะไอ้น้อง ฉลามแดง มาเจอฉลามมืดตึ๊บเลย <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมรีวิวให้รถใหม่ให้ดูนะครับ วันนี้ได้เจ้า Forza ตัวใหม่ล่าสุดครับผม ดับด้านครับผม
เก็บ ถ้าเกิดว่า พอดี
ได้มาแล้วครับผม
เสื้อคลุมอ่ะกับหมวกกันน็อกอ่ะ
วันเดียวได้เลยครับ
มอไซค์กับ
ไปจอดไม่นานเหมือนเดิมแล้วครับผม ตอนนี้รถมีเยอะแล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วก็จอดไว้ครับผมไอ้แดงผม
ขับรถดี
สวยนะครับผม
ขับรถดีอ่ะตรงไหนเก่ง
เดิมๆอยู่ครับผม เพิ่งมาได้ไว้หวานครับ
ไม่รู้ ไม่ ไม่พอดีอ่ะหนึ่งเขาน่าจะเหมือนกับ ความทรงจำเขามาแบบประมาณว่าเคยมากินบ้านหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วเขาก็พูดไปเองโดยที่ยังไม่ได้คุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยฮะ เออ หนึ่งก็ไม่รู้ เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวไอ้ตีก็คือแบบหนึ่งอย่างเงี้ย
เดินจอครับผม
แล้วก็น้องชายฉันน่ะกับอะไรก็คือไอ้จุกนั่นแหละก็ให้มากินเหล้า
รถได้
มากินเบียร์บ้านหนึ่งอะไรเงี้ย
5 กิโลครับ เพิ่งวิ่งครับผม
แต่หนึ่งไม่ได้พูดเรื่องกินเบียร์หรือชวนมากินเลยเพราะหนึ่งรู้ว่าทุกคนก็ไปบ้านไปตีกันไงมันไม่สะดวกไง เขามโน
นี่ครับ
ก็อย่าลืมนะ
ได้มาสดๆร้อนๆครับผม
ถ้าผ่านมาก็แวะมาเอาเพราะว่าหนูเก็บไว้ให้อยู่หนูไม่ได้ให้ใครไง
กระจกไฟฟ้า โอ้โหเลือกได้ครับผม สวยไหมครับผม
ครับสวัสดีครับ
มองไกลๆโคตรเท่เลยครับผม เดี๋ยวขี่รถเล่นครับชมวิวครับผม ป่าข้าวครับ บรรยากาศ สาย4สาย5นครปฐมครับผม พาเจ้า forza มาขี่ชมวิวครับผม เดี๋ยวรอบหน้าอัปเดตมานะครับผมรอบนี้ รีวิวรอบแรกก่อนนะครับผมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกอีกทีนะครับผม เดี๋ยวเราจัดแต่งอีกทีรอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ